ตั้งรอบเครื่องแล้วครับผมเดินเบา นิ่งมากนะครับไม่มีดับนะครับรอบนี้นะฮะ นี่ครับตั้งตรงนี้นะครับเพียงแค่หมุนตั้งเฉยๆตรงนี้นะครับ หมุนเข้าหมุนออกนะครับ โอ้ น่าใช้งานมากนะครับไม่มีดับเลยอ่ะมาดูกัน เป็นไงเป็นไง เครื่องเดินนิ่งๆ นิ่งกิ๊บ ไม่มีดับ บอกเลยว่าช่วงล่างน่าใช้มากขี่ยังไงก็ไม่เหมือนคันอื่นๆครับช่วงล่างหน้าเหมือนรถแข่งไหมฮะดูครับ ปีกนกคู่นะครับนี่ ช่วงล่างหลังสวิงอาร์มนี่เหมือนรถแข่งมาก ดู ใหญ่ๆเบิ่มเบิ่มเลย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการขับขี่จะเป็นยังไง เหมือนเดิม ประมาณตรงนี้นะ ไปดูกัน รถแบรนด์ไต้หวัน ขี่ง่ายมาก ขี่ง่าย ตั้งรอบขึ้นมาแล้วใช้ได้ดีเยี่ยม ไม่มีดับครับ เป็นไง เป็นไง เดี๋ยวไปดูว่าผมขี่เป็นยังไง นี่เป็นไง เนี่ย ถอยหลังถอยหลังดับ สตาร์ทใหม่ น่า เดินหน้า